สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการทำคลองไส้ไก่นะคะ ของสวนเอเดนโคราชนะคะ เนื่องจากเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะ เราก็จำเป็นต้องอาทำแหล่งน้ำสำหรับพืชผักของเรานะคะสำหรับในสวนพื้นที่ดินทรายแต่ก็สามารถปลูกพืชผักได้นะคะ อย่างที่เห็น วิธีการก็ติดตามได้ที่สวนเอเดนโคราชใน YouTube นะคะ การหมักดินต่างๆ แต่วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเราทำอย่างไรนะคะ ที่จะมีแหล่งน้ำที่จะไว้สำหรับการทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง ค่ะ เนื่องจากขุดไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะต้องใช้ เครื่องทุ่นแรงนะคะ หลังจากนั้นก็จะปูผ้า ส่วนแอลเลือกตรงนี้เป็นเป็นผ้าใบนะคะ ดูแข็งแรง หลังจากปูเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ เติมเข้าไปให้เต็มนะคะ ขอบขอบนี่เราก็จะแต่งนะคะ แล้วก็เอาเอาดินกลบเนาะ เดี๋ยวจะเอาฟาง มาวางนะคะ กันความร้อนนิดนึง เพราะว่าผ้าใบก็ค่อนข้างจะดูดซับความร้อนเนาะ เติมน้ำเข้าไปให้เต็มเลยนะคะ นี่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้น้ำประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวส่วนต่อไปก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน ค่ะแล้วก็จะมีแหล่งน้ำสำหรับใช้ในสวนของเรานะคะ มีความชุ่มชื่นในสวน พืชผักของเราก็จะรอดสำหรับภัยแล้งปีนี้นะคะ ฝากติดตามสวนเอเดนโคราชของเราด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของเราก็สวนเอเดนโคราชเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ